ทำไมพี่ถึงเลือกนักแสดงชุดนี้ครับพี่เต๋อณิชาครับ
ครั้งแรกเลยพี่ปิ๊งเต๋อตอนที่เขาเพิ่งสึกออกมาใหม่ๆเป็นเต๋อที่หัวเกรียนๆหน่อย
อืม
แล้วก็เขาจะนิ่งๆหน่อยเขาจะไม่ค่อยเล่นเขาจะดูคูลๆน่าจะเขานิ่งๆมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยเต๋อลุคนี้ดีอ่ะรู้สึกว่าเป็นลุคที่เราไม่ค่อยเคยเห็นแล้วรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจแล้วเราก็คิดว่าการเป็นนักแสดงเขาน่าจะอยากแสดงอะไรที่แบบแสดงอ่ะ
อืม
คือไม่ใช่แบบฉันเป็นฉันแล้วก็ฉันเป็นฉันอะไรเงี้ยได้แสดงบ้างเขาน่าจะมันดีก็เลยไปการชวนคุย
อืม
พูดคุยกันแล้วเต๋อก็อ่านบทแล้วเต๋อก็รับเล่นด้วยก็ดีใจมากแล้วครับและอีกส่วนหนึ่งคือว่าที่พี่เขียนเรื่องนี้จริงๆมันค่อนข้าง
อืม
dark ถ้าเอาคนเข้มๆมาเล่นมันจะแบบ dark dark มันดูขมไปเลยมันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยให้เต๋อเหมือนเป็นไกด์นำทางที่จะมีคนดูใส่แมสก็จะมีความปลอดภัยนิดนึงอ่ะพี่เต๋
อืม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  ครับ อืม อืมอืม
อนำเข้าป่าก็จะรู้สึกว่าแบบปลอดภัยหน่อยเอาจริงพอไปเจอเรื่องข้างในจริงๆอ่ะก็จะรู้เลยว่าเต๋อไม่ได้ล้อเล่นพี่ก็ไม่ได้ล้อเล่นทุกคนคือเอาจริง
มัน dark เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ อืม ก็คือ เข้าป่าแล้วให้ใส่แล้วก็ลากไปฆ่าในป่าเลยใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นใช่ทุกคนก็ไม่ทันได้ระวังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ครับ
<laughs> เข้าไปเชือด
แล้วณิชานางเอก
ณิชาเนี่ยก็จะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่พอเราเลือกขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าเอาใจช่วย
อืม
น่ารักน่าเอาใจช่วยเวลาเป็นหนังสยองขวัญหนังอะไรเงี้ยเราต้องอินกับตัวละครซึ่งน้องมีความน่าเอาใจช่วยตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ไม่ได้เริ่มมันทำให้การที่เราเอาใจช่วยตัวละครเนี่ยมันยิ่งลุ้นเข้าไปอีก
อืม อืม
มันอยากให้ตัวนี้แบบรอดหรือหลบให้ได้อะไรเงี้ยเราจะลุ้นมากเพราะฉะนั้นณิชาทำหน้าที่นั้น
อืม
ก็คือแบบดูแล้วน่าทนุถนอมน่าเอาใจช่วยมากอะไรเงี้ยครับซึ่งปรากฏว่าน้องก็ลุยไม่แพ้ผู้ชายเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำในหลายสิ่งที่พี่ก็อ้าปากค้างเหมือนกันแบบ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเล่นเรื่องนี้เหมือนกันครับคือสุดมากครับ
ครับ